เคยคิดกันไหมครับว่า แค่การจัดเรียงสินค้าบนชั้นวางเนี่ยจะเปลี่ยนยอดขายของร้านไปได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย วันนี้เราจะมาไขความลับนี้กันครับ โดยดูจากมาตรฐานคุณภาพของเตือนใจพาณิชย์กรุ๊ปที่จะทำให้เห็นเลยว่าพลังของการนำเสนอสินค้าเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมร้านค้าของเราได้จริง ๆ
เราจะมาคุยกัน 4 เรื่องหลักๆนะครับ เริ่มจากความสำคัญของความประทับใจแรกที่ลูกค้าเห็น ไปดูพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จที่เป็นมาตรฐานของเรา แล้วก็จะลงลึกถึง 5 หลักการจัดชั้นวางแบบมือโปร และปิดท้ายด้วยผลลัพธ์ที่เห็นกันจะๆว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับ ความประทับใจแรกเห็น เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ มันเหมือนเป็นข้อความที่ชั้นวางสินค้าส่งไปถึงลูกค้าแบบเงียบๆ ซึ่งตรงเนี้ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่หลาย ๆ คนอาจจะเผลอมองข้ามไป
จริงเลยครับ เรื่องการจัดเรียงสินค้าเนี่ยมีผลต่อความรู้สึกของลูกค้ามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ ชั้นวางที่ของว่างแหว่งๆ มีฝุ่นเกาะ ป้ายราคาก็ไม่ชัดเจน มันรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะครับ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ ที่สร้างความรู้สึกแง่ลบทันทีเลย แล้วก็อาจจะทำให้ลูกค้าเดินออกจากร้านไป ก่อนที่จะได้หยิบของสักชิ้นด้วยซ้ำ
โอเค พอเห็นปัญหาแล้ว ทีนี้มาดูทางแก้กันดีกว่าครับ เราจะไปดูกันที่พิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของเรา ซึ่งก็คือมาตรฐานที่ถูกวางเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างร้านที่น่าดึงดูด แล้วก็ช่วยให้ขายของได้ดีขึ้นอย่างเห็นผลเลยครับ
และนี่คือเคล็ดลับแรกเลยครับ การจัดแสดงสินค้าตามธีม นี่แหละครับ ตัวดึงดูดลูกค้าชั้นดีเลย จุดสำคัญคือต้องวางในโซนทองคำคือบริเวณหน้าร้านเลยครับ เพราะเป็นจุดแรกที่ลูกค้าเห็น จัดให้สวยงาม เข้ากับเทศกาลต่างๆ ป้ายราคาต้องชัดเป๊ะ และที่สำคัญสุดๆเลย ต้องสะอาดไม่มีฝุ่นเกาะ เพื่อดึงดูดสายตาและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจครับ นอกจากธีมแล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สินค้าโปรโมชั่น ตามมาตรฐานเนี่ยต้องมีโชว์ไว้อย่างน้อย 5 รายการต่อเดือนเลยนะครับ จัดเรียงตามแผนผังที่กำหนดเป๊ะๆ ใช้ป้ายโปรโมชั่นของบริษัทพร้อมราคาที่ถูกต้อง ซึ่งเป้าหมายก็ชัดเจนมากครับ คือกระตุ้นยอดขาย ระบายสต็อก แล้วก็สร้างบรรยากาศให้ร้านดูคึกคักน่าเดินนั่นเอง
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันถึงหัวใจสำคัญ แก่นของการทำงานในแต่ละวันกันเลย จากกฎต่างๆ ที่มีมากมายเนี่ย เรากลั่นออกมาเป็น 5 หลักการง่ายๆ ที่ใช้ได้กับสินค้าแทบทุกตัว และเป็นแกนหลักของการประกันคุณภาพร้านเราเลยครับ
นี่เลยครับ 5 ข้อหลักๆ ที่เป็นเหมือน checklist ประจำวันให้เราได้เลย ข้อแรก เช็ควันหมดอายุ และใช้หลัก FIFO อยู่เสมอ 2. เติมของให้เต็มชั้น อย่าให้มีช่องว่างเด็ดขาด 3. ป้ายราคาต้องชัดเจน ถูกต้องทุกชิ้น 4. ความสะอาดต้องเป๊ะ ทั้งตัวสินค้าและชั้นวางเลยนะครับ และสุดท้ายข้อ 5 อย่าเติมของจนล้นชั้น หรือที่เรียกว่า overstock ครับ เอะแล้วไอ้FIFO ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรกันนะ พูดง่ายๆก็คือเข้าก่อนออกก่อนนั่นเองครับ เป็นหลักการที่สำคัญมากๆเลยนะ ในการจัดการสต็อก เพื่อให้แน่ใจว่าของที่มาก่อนเนี่ยจะถูกขายออกไปก่อนของที่มาใหม่ วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงที่ของจะหมดอายุคาชั้นวางได้ดีมากๆเลยครับ
ภาพนี้คือชัดมากเลยครับ เห็นความต่างแบบจะๆเลยระหว่างสินค้าเต็มชั้นกับ Overstock หรือของล้นชั้นเนี่ย ฝั่งซ้ายที่เต็มแบบพอดีพอดี มันดูน่าซื้อเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแล้วรู้เลยว่าร้านใส่ใจ แต่พอมาดูฝั่งขวาที่อัดแน่นเกินไปเนี่ย มันกลับดูรก เสี่ยงที่ของจะเสียหาย แล้วยังเพิ่มงานให้เราอีกด้วย
แล้วพอเราทำตามหลักการทั้งหมดนี้ เป๊ะๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าความทุ่มเททั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้สำหรับร้านค้า ลูกค้า และธุรกิจของเรายังไงบ้าง
และนี่คือเป้าหมายสูงสุดของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพสินค้า และภาพลักษณ์ที่ดีของร้าน ทุกมาตรฐานที่เราคุยกันมาก็เพื่อสิ่งนี้แหละครับ เพื่อสร้างความไว้วางใจจากลูกค้านั่นเอง
และผลตอบแทนที่ได้กลับมานะครับ โอ้โห ชัดเจนมากๆเลย ร้านจะดูน่าสนใจขึ้นเยอะ ลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น ของขายออกเร็วขึ้น ยอดขายก็เพิ่มตาม ภาพลักษณ์ร้านก็ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือ ข้อร้องเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องราคาหรือคุณภาพ ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
แล้วถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ ดูตัวเลขนี้เลย นี่คือผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ชัดๆเลยครับ จะเห็นเลยว่าพอนำมาตรฐานไปปรับใช้ปุ๊บ ยอดขายก็พุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งเป็นการเติบโตที่ชัดเจนมาก และพิสูจน์ได้ว่าระบบนี้มันได้ผลจริง ๆ
สุดท้ายนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ถ้าชั้นวางสินค้าของเรามันพูดได้ วันนี้มันจะเล่าเรื่องอะไรให้ลูกค้าของเราฟังคำถามนี้จะช่วยให้เรามองการทำงานผ่านสายตาของลูกค้า และเป็นแรงบันดาลใจให้นำสิ่งดีๆ ที่ได้เรียนรู้วันนี้ ไปปรับใช้กันครับ